ธุรกิจติดดาว เก้าอี้นวดหยอดเหรียญ รับธนบัตร และสแกน QRcode โดย KP QRcode Payment นวดผ่อนคลาย เพิ่มการไหลเวียนโลหิต ข้อดีของระบบชำระเงินด้วย QRcode ระบบทันสมัย ใช้งานง่าย สแกนจ่ายง่ายๆด้วย Mobile Banking ทุกธนาคาร และ True Money ไม่ต้องนั่งเฝ้า ทำเงิน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ไม่ต้องนับเงินและนำเงินไปแลก ตัดปัญหาเหรียญปลอมและเหรียญดำ ตัดปัญหาธนบัตรปลอม ตัดปัญหาการขโมยงัดแงะทำให้เครื่องเสียหาย บริหารจัดการง่าย ดูรายการผ่านทางเวปไซต์ได้แบบเรียลไทม์ สร้างอาชีพ รายได้เสริมจากงานประจำ รองรับสังคมไร้เงินสด รับประกันสินค้า หนึ่ง ปี ดูแลตลอดการใช้งาน สนใจเก้าอี้นวดหยอดเหรียญ รับธนบัตร และสแกน QRcode ติดต่อฝ่ายขายโทร ศูนย์ เก้า สอง สี่ เก้า หนึ่ง สาม เก้า สาม สี่